กำสองอัน
เพราะมันไม่ได้แล้วนี่
อย่างเงี้ยนี่นี่
อีกคนหนึ่งกำอีก
ตัวเร่งตัวนี้ไป
อ่าลองลองลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่เอา
คนหนึ่งเอามือ
ฟังก่อน
เอาไหม
ออกไปโดนหนีบ
ฟังก่อน
อืม
ฟังก่อน
ฟังก่อน ตรงเนี้ยมันกว้าง
อืม
อ่า
มันทำให้นิ้วนิ้วเรากลางเต็มที่
อืม
มันไม่ถนัดตรงเนี้ยมันแคบ
แล้วก็ แล้วก็มันจะหนีบมือตัวเองด้วย
มันก็จะหนีบมือด้วยก็ต้องกำอย่างนี้ หาตำแหน่งที่มันถนัดจับอย่างเงี้ยค่อยๆกำเนี่ย
อืม จ้ะ
อ่าลองดูครับ
เข้าใจไหม
ลองดูลองดู
อืม
อ่าทดสอบ
ลองดูลองของจริงอ่ะติดเครื่องอีกทีนึง
อย่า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 ให้เพิ่นล่อง
อย่าอย่าอย่าเด้อลุงอย่าเอามือเราไปเด้อ
อย่าให้เพิ่นล่องใกล้ๆเด้อ
หันหันหน้าไปพุ่น
ลุงเด้อ
เดี๋ยวเราเอาให้เปิดสุดหรือเปิดครึ่งหนึ่ง
เด้อหันหน้าไปพุ่น
เปิดขึ้นมาสุดครับ
ก็พอ
เปิดขึ้นมาสุดเลยเขาสอนมา
หันหน้าไปทางนู้นเด้อเดี๋ยวมันฉลับมาทางนี้
กำคันเร่งกำคันเร่ง
เจ้าอย่าเข้าไปใกล้
บ่บ่
มัน
แล้วนะ
ย่าเด้อ
มีเบรกไหมนี่มัน
เจ้าอย่าเข้าไปใกล้แล้ว
ย่าเด้อเด้อ
มีเบรกไหมมันจะวิ่งไหมเนี่ย
กำคันเร่งก่อน
โอ้โหโอ้
กำคันเร่งคือ
โอ้
นี่ปุ๊บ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 
ไวทำไม
กำขากำขา
ไปแล้ว
เจอสนามจริงเจอสนามจริงแล้วพี่น้อง
เห็นมันตัดยังกันน่ะ
อาพี่
ไว้ฝึกไว้
ติดไว้หมดแรงแล้ว
นี่ตามมองนี่
หมดแรงแล้ว
ลุง
ตามมองนี่
ลุงต้องไปกอดเสาแล้ว
เอาใหม่ลองใหม่ลองใหม่
อันนี้โชคมันบ่เลย
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเขาบอกให้ทำอะไร
เร่งทั้งคืนไม่ใช่บอก
ฮะ
เวลาคุยกันอ่ะ ดับเครื่องก่อน
ผมบ่แม่นอันโชค
ถามกันให้
มันมาแมนบอก
มันนี่
เข้าใจก่อนว่ามันคืออะไร
คนขับ
โชค
เออโอเค
มันการใช้งานมันอย่าเปิดเล่นดิเวลานั่นน่ะ
มันมันน่าจะเป็นการเร่งแหละมันคนละคนละเส้นกัน
ถามว่าไอ้ตัวนี้โช้คเวลาสตาร์ท เวลาสตาร์ทใหม่ เปิดโช้คทุกครั้งดึงสตาร์ท
แต่แต่เขาให้เปิดให้สุดเออ
แตะคันเร่งด้วยไงถามก่อนสิ
เวลาติดปุ๊บให้ดันไปนี่แล้วก็ค่อยตัวนี้
ไม่ได้สตาร์ทเครื่องแล้วถามนู่นถามนี่เจ้าได้ยินบ่
แล้วถ้าจะถ้าจะจอดเนี่ยให้ปล่อยเวลาจะไปเนี่ยให้กำ
อืม
ไม่ใช่ว่ากำไว้แล้วให้จอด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 ไม่ได้
เออ อ๋อนั่นคือเบรกใน
เออ
พี่แอนระวัง
ตัว
ครับ
เท้า
โอ้อันนี้ปล่อย
เออเอาลองอีกทีเอาลองอีกที
อันนี้ปล่อยปล่อยอันนี้ไป
ปล่อยครับเออ
ที่บอกที่บอกก็จอดจอดจอดก็มาจอดให้เจ้า
คอยย่านคือ
เอา
ได้พอ
กันเด้อคอยย่าน
เลื่อนทำไม
อันนี้
คอย
กำคันเร่ง
โชค
บ่อยาอยู่ไกลเด้อคอย
อันนี้โช้คอันนี้คันเร่งอ่ะกำดึง
เออ
ปล่อยปล่อย
อ่ะดึง
เอาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาอีกทีเดี๋ยว
ดูลุงดูลุง
ดัน เดี๋ยว
ต้องกลับโชคก่อน
กันเดี๋ยวจะกำไว้ก่อนกำไว้ก่อน
เอาลุงลุง
เดินไปเดินตาม
ขอบคุณค่ะคุณจินจดา เอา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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดับ
เอาขึ้น
ดึงกลับมาปล่อยโช้คเออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาแล้วลองสนามจริงแล้วพี่น้อง
เร่งไว้เร่งไว้เร่ง
โอ้ยมันตามยากแล้ว
ยกขึ้นมันต้องไหลแลนลงอย่างเดียว
แลนไม่ได้ว่ะ
มันต้องแลนล ลงอย่างเดียวลง
เออไปลงมาดีกว่ามั้งลุงขึ้นข้างบนก่อนแล้วค่อยลงมา
เออลุงขึ้นไปข้างบนแล้วลงมา
เอ อ สวยเลยนะ
ด้านข้างก็ได้
ลุงขึ้นไปข้างบนแล้วแลนลงมา
ไม่ไม่ไม่ไปสวนหย่อมดีกว่า
ไปด้วย
โอ้ยตัดแล้วสวยเลย
เออ นี่นี่เอง
แล้วมันได้ระดับเดียวกันไง ระดับล้อมอยู่
ไม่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 จะบอกให้ลุงว่า ถ้าไปลองนี่ออฟฟิศใหม่นะย่ากำลังตัดดีเลยนี่
โอ้เดี๋ยวยังหลายมืออยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงมันยังอยู่นี่อยู่
ลูกอะไรวะ
ไม่ตอนนั้นน่ะ มันมันเสมอกันน่ะนะ
สบายเลยสบาย
ทีนี้มันดิน
โอหมาตื่น
เลยเออสบาย
ตัดยาก
เออ
โอ้ยน่าจะซื้อมาตั้งนานเลยเนาะ
เออเห็นไหม น่าจะซื้อมาตั้งนานแล้ว
เอาดับ
เออดับเครื่องก็ติดง่ายอยู่หรอก
ควันท่วมควันท่วม
อุ้ยอุ้ยไม่
เอา
มันก็เป็นนั่นน่ะ
มันตัดไอ้ถึกน้ำมันถึกน้ำ
อ๋อ มันโดนน้ำมันโดนน้ำ
มันหอนหอนถึกน้ำ
ใส่กันเลย
เด็ดเอาตกใจหมด
เลยนะเนี่ย
ยับ
สูง
ลึก
ตัวนี้ไหม
ปรับต่ำลงไปอีก
ปันไดลุง
อ่ะยก
ยกขึ้นอีกก็ได้
ปรับลงมา
ปีนห้องมันดูปีนห้องแล้วยกขึ้นอ่ะ
ลุงกำลังศึกษาอยู่ลุงกำลังศึกษาอยู่
นี่มันขึ้นสุดแล้ว
นี่เหลืออีกสองล็อก
อีกสองล็อกเออ นั่นแหละ ปรับขึ้นสูงอีก
ก็คือ
อันนี้ต่ำสุดนะ
อันนี้ต่ำสุด
ใช่ครับ
มันก็จะพูดแล้ว แปะพื้นพี่ละเกือบแปะพื้นพี่ละ
เปลี่ยนเลย
แล้วยกบ้างใบบ่
บัดนี้มันสิมันสิเปลี่ยนเด้
บ่ต้องยกบ่ต้องยก
แต่ว่า
ยกบ้างใบน่ะ
นั่นเด้
อ๋อ นี่รู้แล้วนี่
เออ
อืม
มันต้องเอาสูงหน่อยเพราะมันฝืดมากเมื่อกี้เนี่ย
นั่นแหละสูงขึ้นไปอ่ะ
โอ
มันต้องสู้งอีกตรงนี้ต้องเอาสูงอีก
เอาลองใหม่ลุงลองใหม่
เอาอีก
เมื่อกี้เมื่อกี้มันพื้นต่ำแล้ว
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ
โอ้ตัดตัดยอดกันอันนี้มันตัดได้แต่ปลาย มันตัดแต่ปลายได้เนี่ย
สูงจัด
มันสูงจัดมันตัดแต่ปลายอย่าประกาศแล้ววะนะ
ปรับไม้
เออเอาลงบ่พอจะตัดปลายมัน
นี่นะนี่มันมัน
จะติดตัดแต่ปลายดิ
ดินอันนี้มันมันใช้สะพายเอา อันนี้มันตัดยาก
โอ้ยตัดได้เบิดนั่นแหละ
มันก็แลนขึ้นแลนลงก็ได้
ข้างบนใสลงก็ดึงขึ้นก็ได้
เออ
ได้หมด
ใสขึ้นใสลงนะปะดา
เพราะว่าตรงตรงนี้มัน
เออต่างประเทศเขาก็
เอ้ยเดี๋ยวขอหนึ่งเดี๋ยวขอมาเศร้าเลยป่ะได้ได้ของเล่นใหม่ไม่ไม่หยุดเลยทีเนี้ย
เอาบ่แล้วอย่าว่าพื้นนี่บ่แล้วอย่าว่า
บอกบอกแล้วนี่ลุงกำลังงามลุงแค่นี้หญ้ากำลังสวย
เออเออเออ
ตัดบ่อยๆเอา
เออนั่นแหละสวยแล้วสวยแล้ว
มันมันไม่ตัดลึกเกินไปแล้วมันยังเห็นความเขียวไง
แต่ไม่ต้อง
ซ้ำนี่ละกำลังงาม
เอออันเนี้ยสวยอันนี้สวย
เมื่อกี้มันลึกว่ะ แค่นี้กำลังสวย
อันเนี้ยสวยแล้ว
ตัดไปเรื่อยๆไม่เสร็จจะหยุด
เออ ใช่ค่ะ เราเชื่อแล้วเรามุดคัดแล้วไปไปก็ได้เจ้าเด้ไป
โอ้หญ้าเต็มแล้วนี่โอ้หญ้ามันเต็มถึงว่านี่
เต็มก็เอาออกตัว
โอ้เต็มเลย
ถึงว่ามันอืดนี่นี่
เต็มไว้ ย่างมันเยอะย่างมันเต็มถุง
มาแม่ไอโพคำใหญ่เขาซื้อให้เจ้าได้เจ้าต้องมาเห็นงานได้
เออเอาข่าวสวนหัว
ตัดตัดให้มันแล้วมันตัดแล้วฮะน่ะ
อ่ามันเต็มก็
ข่าวสวนตัดแล้วก็ต้องตัดให้มันแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
ซื้อๆนี่
เป็นเวลาเฮ็ดตัดหญ้าได้เวลานี่
อ่ะ
พ่อลองถอดดูนี่ย่าถอดยังไง
ต้องให้ลูกมันมาถอน ลุงพันเป็นคนใส่
ไอ้ยกฟ้านั่นคืนลงยกฟ้านั่นคืนมันมีเป็นเพียตะ
มีตัวล็อกอยู่ข้างบน
ตะขอเกาะไอ้เสื้อยกฟ้านั่นคืนเอออะไรมันเกาะไอ้เสื้อน่ะ
เดี๋ยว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 
นั่นละ
เอาไปเฮ็ดนั่นไปเฮ็ดปุ๋ยเนาะหญ้าเนาะไปเฮ็ดเป็นต้นไม้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แผ่น ลูกพันลูกพันมาดูเขาหน่อย
เอาลงทานเด้อ
มาได้มาได้
มันเกาะไว้เสื้อเกาะเล็กไว้เสื้อน่ะ
เออ นั่นแหละ
เออมันเกาะ
ไอ้
ทางมันหนีบมือเพิ่นเนาะ
โอ้เกือบแก้แค้นแล้วเมื่อกี้
โอ้ย่าสวยเลย ดู โอ
ลุงเอาไปเอาไป้เอาไปพัก
พูดอะมันก็เปิดแล้วเว้ยมันก็เต็มเลยไหมล่ะ
ดูเดินดูเดินดูเดิน ดูเดินดูเดิน
มันเต็ม
ดูเดิน
พูดอะ
โอ้ย
ดาดา
จ้า
ใส่โคนต้นไม้
โอ้สวยมากเลย
ไปเลยดาดา
เดี๋ยวสวยมากสวยมาก
เอาไปใส่โคนต้นไม้เจ้า
ไปก่อนดาดาโคนต้นไม้
โอ้
ก็เอาไปได้เอาตัดจังสิเราไปได้เป็นปุ๋ยได้พร้อมเนาะ
เอ้ยไป
เออเป็นปุ๋ย
โอ้โหย
โอ้โหแล้วทำไมเดินอย่างนั้นนะด้าทำไมเดินอ้ย่างนั้น
โอ ย
โอ้ยทำไมเดินอย่างนั้น
สาธุ
ไม่นะ
อันนี้ก็เอาไปกับเขาด้วยเนาะดาด้า
ไม่เกินห้านาที
เอาต้น
เต็ม
คุณลุงมาก่อนคุณลุงคุณลุง
เย้
เต็มที่ที่ที่
หญ้าสวยมาก
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียง
เลย
หากระสอบมาใส่ไว้
เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
โอ
สวัสดีค่ะ
้
อยาก